หลังจากที่อาจีพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมด้านนอกตัวรถกันแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ กับ Toyota Hilux Champ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรค่ะ คันนี้ห้องโดยสารก็จะกว้างนะ แม้ว่าจะเป็นห้องโดยสารแค่เพียงตอนเดียว มีเบาะแค่ 2 ที่นั่ง แต่นั่งได้สะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของหน้าจอเรือนไมล์ ตัวนี้ขับขี่ได้ง่าย สะดวกทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเข็มอัตราเร่งค่ะ 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ตัวแจ้งเตือนสถานะไฟโชว์ต่างๆค่ะ ด้านบนก็จะมีปุ่มไฟต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วก็เห็นด้านนี้ ตัวน้ำตัวเบรกมือ ถ้าเบรกมือถ้าเราเอาลงก็ กดแล้วก็ลงแบบนี้ได้ มี ABS การแจ้งเตือนการใช้งานต่างๆค่ะ มีตัวเครื่องมือ เครื่องยนต์ กรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Hilux แล้วก็จะมีการขับขี่ ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้เวลาเราต้องการเข้าเช็คระยะค่ะ ก็จะดู Type A Type B ได้ การขับขี่ เราสามารถตั้งค่าตัวการเดินทางที่เป็น Trip A Trip B เนี่ย Type A Type B ก็คือกดค้าง1ครั้งเลขมันจะกลับเป็น 00 เผื่อเวลาเราเติมน้ำมันครั้งหนึ่งอย่างสมมุติเติมดีเซล 500 ขับไปได้เท่าไหร่ แล้วก็ตั้งค่า เราก็จะได้รู้ว่าการใช้งานของเรามันประหยัดน้ำมันแค่ไหน หรือว่าเราใช้ในการเติมน้ำมันต่อครั้งในการเดินทางมากน้อยแค่ไหน เราก็สามารถดูได้เลย คำนวณระยะทางตามการขับขี่ได้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ ที่ให้มาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านพร้อมช่องตรงกลางเพื่อที่ให้เราจับหมุน ใช้งานได้สะดวก สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัย สัญลักษณ์ของ Toyota ที่เป็นสีเงิน ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่าง ไฟสูง ด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ ก็รถก็ใช้งานได้สะดวกถ้าเรายังไม่ได้แบบว่ามีครอบครัวมีลูกเล็กๆ หรือว่ามีกันแค่2คนสร้างธุรกิจสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกขับขี่ได้สบาย แล้วก็ยังสามารถบรรทุกของจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่สามารถทำกับตัวรถคันนี้ได้เลย มาที่ฝั่งตรงกลางกันบ้างค่ะทางฝั่งด้านนี้มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งของตัวช่องปรับอากาศที่เป็นสีส้มกลมๆมาเลยแอร์เย็นนะ เปิดขึ้นมาแม้ว่าจะเป็นระดับ2ค่ะ ตัวหมุนระบบ ตัว ปรับอากาศตัวนี้ก็ปรับความแรงพัดลม ได้4ระดับ เย็นแหละ แล้วก็ปรับอุณหภูมิด้านขวาค่ะ เราอยากจะได้เย็นเจี๊ยบแค่ไหนเราสามารถทำได้เลย นี่ตัวนี้ มีด้านข้างผู้โดยสารก็จะมี power outlet charge ให้ 1 จุด ช่องวางของ มีช่องวางขวดน้ำวางแก้วน้ำให้ ช่องวางขวดน้ำหรือวางแก้วน้ำเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับโตโยต้าไฮลักหรือว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นรีโว เวลาวางแก้วเยติมันจะพอดี วางลงไปตรงรู วางแก้วได้เลย ช่องวางแก้วได้เลย สำหรับอาจีมันพอดี มาที่ฝั่งของเกียร์กันบ้างค่ะ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด อันนี้เป็นเกียร์ที่คุ้นเคย เพราะว่าเราเคยใช้ Toyota Hilux Revo มา เกียร์เขาจะเป็นรูปแบบเดียวกัน แล้วเวลาการเข้าเกียร์หรือการใช้งานค่ะ มันกดได้ง่ายๆ อย่างเงี้ย เวลาขับเคลื่อน มีตัว P R N แล้วก็มีการใช้งานแบบ manual นะคะ D-S ตัวนี้ก็สามารถเลือกการใช้งานได้ เพิ่มหรือลด เผื่อเราจะต้องขึ้นเขาลงเขา เราก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ แต่มันจะมีข้อดีสำหรับ ตัวเกียร์อัตโนมัติ มันทำให้ผู้หญิงสามารถมั่นใจในการขับขี่ได้ ตัวด้านขวาก็จะมีช่องเสียบกุญแจให้กรณีที่เราต้องการจอดซ้อนคัน แม้ว่าจะเป็นรถที่บรรทุกของได้จอดซ้อนคันได้ ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องหาช่องจอด นึกอยากจะจอดก็สามารถจอดเข้าตรงกลางได้เลย นี่เลนที่เขาให้จอดนะ ตัว เบรกค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบรกแบบแมนนวล ปุ่มกดสีดำ แบบนี้ได้เลย รถจะโยกนิดนึง <laughs> เพราะเมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วมีการใช้เกียร์นิดนึงค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นช่องวางของวางสมาร์ทโฟน วาง เหรียญวางการใช้งานต่างๆ ส่วนใหญ่อาจิที่โดนไปจะวาง iPod ด้านข้างตรงนี้ที่เท้าแขนค่ะ จะเป็นสีดำขนาดใหญ่ มีเก๊ะตรงกลางให้ แล้วเก๊ะกลางอาจีเก็บอะไรก็เก็บสายที่ไว้ต่อกับ iPod อีกทีหนึ่ง หน้านี้ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เก็บอะไร หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าเก็บอะไรนะ สมุดบัญชีธนาคารแค่นั้นเลย เบาะทั้งฝั่งของผู้โดยสารจะเป็นเบาะหนังค่ะ มีการเดินด้ายตรงกลางนิดนึง แล้วก็เวลาการใช้งานเลื่อนได้ค่ะ เราไปคนเดียวเราก็เลื่อนได้เลย แล้วก็สามารถปรับเอนเบาะให้เขาได้เลย นี่เราอยากจะวางอะไรลงไปก็ได้ และที่สำคัญบางทีเราใช้รถอะเราไม่ได้ใช้รถแค่ เป็นบุคคลสองคน อาจจะมีน้องหมาน้องแมวไปด้วย สามารถวางเบาะนอนให้เขานอนตรงนี้ได้ เพื่อที่ไม่ให้ตัวเล็บของเขาค่ะ ขูดกับเบาะหนังของเราก็สามารถใช้งานให้น้องนั่งได้ หรือจะให้น้องนั่งข้างหลังก็ได้ เพราะว่ามันมีพื้นที่วางของด้านหลังให้ กล่องด้านหน้า ตรงหน้านี้ก็สามารถวางของ นี่วางคู่มือต่างๆลงไปได้เลย ช่องเก็บของค่อนข้างทำออกมาได้แบบลึกเหมือนกันเผื่อเราจะใส่แท็บเล็ตใส่โน้ตบุ๊กอันนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้นะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางระยะทางไกลๆรถคันนี้นอกจากจะประกอบอาชีพได้ ยังเป็นรถสำหรับผู้รับเหมาได้ด้วย เวลาไปไซต์งาน เวลาไปส่งของส่งสีส่ง ไม่ว่าจะเป็นพาเลทไม้ต่างๆ แล้วก็สามารถนั่งได้สะดวกเลยค่ะ เข้าไซต์งานได้เลย มีบริเวณคอนโซลที่เป็นตัวปั๊มลึกลงไปตัวฟอนต์โตโยต้า ถุงลมนิรภัยเขามีมาให้คู่หน้าสำหรับ Toyota Hilux Champ ค่ะ ด้านบนถ้าจะเอาที่บังแดด มีฝั่งของทางด้านคนขับค่ะ ให้มาเป็นแผ่นใหญ่เลย ช่องเสียบบัตรด้านบน ดันมาด้านข้างได้ ไฟส่องสว่างมีมาให้ค่ะ การใช้งานของตัวระบบ ก็จะมี ABS EB BA ค่ะ ก็ จะบอกว่าเน้นขับขี่เท่ๆก็ได้นะ แบบอยากจะใช้เฉยๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ ชอบตรงที่สามารถเก็บของด้านหลังได้ แล้วทำได้แบบอเนกประสงค์เลยสำหรับ Toyota Hilux Champ ค่ะ และเดี๋ยวจิตจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถด้วย แล้วก็จะพาไปรับชมข้อมูลของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าด้วยค่ะ